เสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้นะคะ คือเสียง Built-in Mic จาก Smartphone นั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไป test ไมค์ SmartMic MTV11 กันบ้างค่ะและตอนนี้หมิวได้ใส่ SmartMic MTV11 ไปแล้วค่ะ เสียงเป็นยังไงบ้างคะ ทั้งสองแบบนี้เสียงต่างกันไหมเอ่ย